สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาอธิบายเสริมเกี่ยวกับหัวข้อการเขียนโปรแกรมในเชิงวัตถุ หรือที่เราเรียกว่า OOP ซึ่งคลิปนี้ได้นำเสนอไปใน อี พี ที่ สี่ นะครับ อี พี นี้ตอนนี้ก็จะถือว่าเป็น อี พี ที่ สี่ ตอนที่ สอง ในซีรีส์ของ Delphi สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เสริมความรู้ให้เข้าใจมากขึ้นจากเดิม ก็จะเปรียบเทียบกับโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ โทรศัพท์มือถือว่าต้นแบบเนี่ยจะมีขนาดใหญ่แบตเตอรี่ใหญ่นะครับ ความสามารถน้อย แล้วพอมีการพัฒนาเนี่ยการสืบทอดคลาสต่างๆมาเนี่ยคุณสมบัติของมันเบื้องต้นนะครับคือการเปิด power แล้วก็โทรเข้ารับสาย แล้วก็กดยกเลิกนะวางสาย ก็คือทุกทุกทุกรุ่นนะครับที่สืบทอดคลาสมาเนี่ยก็จะได้คุณสมบัติเบื้องต้นของคลาสต้นแบบมา ในตัวอย่างนะครับผมก็จะสร้างคลาส T-phone เป็นคลาส T-object นั่นคือคลาสต้นแบบมาแล้ว คุณสมบัตินะ property เบื้องต้นเนี่ยแบตเตอรี่ใหญ่นะเป็นแบบ big เลย method ที่เขามีนะครับก็จะเป็นโทรออกได้รับสายได้นะแล้วก็เปิด power เปิดเครื่อง อีเวนท์ที่มีนะครับก็คือว่าตอนที่เปิดเครื่องเนี่ยทำอะไร ตอนที่มีสายเข้าทำอะไร หรือว่าตอนที่โทรออกทำอะไร อันนี้ก็คือเป็นคลาสต้นแบบ พอคลาสผู้สืบทอดนะครับ T-phone สองเนี่ยเป็นคลาสที่สืบทอดจาก T-phone หนึ่ง เขาก็จะได้ทุกอย่างนะในใน encapsulation นะตั้งแต่ type ลงมาจนถึง n เนี่ยตั้งแต่ T-phone จนถึง n ตรงนี้เขาจะได้ทุกอย่างมาเลยนะเพียงแค่ประกาศแค่นี้ เขียนแค่ T-phone สอง เท่ากับ class T-phone แค่เนี้ยได้ทุกอย่างมาหมดเลย Copy มาอยู่ในตัวเขาเขียนโค้ดแค่บรรทัดเดียวนะครับอยาก Copy class ของใคร Copy ได้ทันที เห็น Component ตัวนี้สวย เห็น Component ตัวนี้ดี ประกาศเขียนแค่หนึ่งบรรทัด ไม่ต้องเขียนอะไรมาก เปลี่ยนชื่อเป็นของ my component ก็สามารถจะไปสืบทอดคลาสของเขาได้ทันทีง่ายดายมาก คราวนี้พอคลาสผู้สืบทอดนะครับ สามารถที่จะไปเปลี่ยนคุณสมบัติได้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ อ่าจาก big เปลี่ยนเป็น small เป็น middle ก็ได้ เป็นขนาดกลางแล้วดูจากตรงนี้ เริ่มเล็กลง เล็กลง เล็กลง ในส่วนของ method ตอนที่ phone in phone out สามารถที่จะต่อยอด แทนที่หรือเสริม polymorphism ต่อยอดได้ อีเวนต์ต่างๆ ก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้นะครับ อันนี้คือให้เห็นภาพมากขึ้น จากการอธิบายของคลิปที่หนึ่งนะครับ พอเรามาดูใน Delphi ผมก็จะนี่สร้าง class phone มาเลย โทรศัพท์นี้นะครับ มีรายละเอียดเยอะแยะ แต่ว่าหลักการก็คือเหมือนกับที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าคลาสต้นแบบของโทรศัพท์มือถือนะโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยเป็น T-phone เป็นคลาสที่สืบทอดมาจาก T-object นะเป็นคลาสต้นแบบเลย ก็มีเบอร์โทรศัพท์ มี state นะสถานะ มีสถานะที่เป็น text แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ มาดูตรงนี้ ตอน create นะทำอะไร ผมประกาศด้านหลังไว้เลยว่าเป็น virtual method ต่างๆ เนี่ยประกาศไว้ virtual ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ตัวลูกสามารถนำไป override แล้วก็สืบทอด override และ polymorphism ได้ต่อยอดได้ด้วย Property ก็เป็น status อันนี้ text นะ phone state นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานะสายว่างไม่ว่าง phone number แบตเตอรี่นี่ครับที่บอกว่าแบตเตอรี่ก็มี เขียนไว้เบื้องต้นว่าเป็นใหญ่กลางเล็กนะขนาดแบตเตอรี่ แล้วก็เขียนอธิบาย method ต่างๆไว้ตั้งแต่ตอน create ให้สายโทรศัพท์เนี่ยเป็นว่าง และแบตเตอรี่เนี่ยขนาดใหญ่ พอ power on ก็ไปดูว่าตอนที่ power on มีการเขียน event ไว้ไหม แล้วก็ state change นะสายฟรี สายว่างอยู่ เรามาดูที่หน้าหน้าฟอร์มนะครับ เขียนเป็นมือถือจำลองเอาไว้เป็นรูปนะ ซ้ายมือ run ดูนะครับ ซ้ายมือเนี่ย เป็นมือถือจำลองนะเป็นแบบจำลองขึ้นมา พอ power on นะไฟก็ติดก็จะเป็นสีเขียว แสดงสถานะว่าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ คราวนี้โทรออกก็รับสายได้เลย ถ้าโทรออกนะก็จะเป็น status บอกว่ากำลังโทรออก แล้วก็วางสายได้นะสายว่างแล้ว ในโค้ดของ form on create ผมก็จะเขียนไว้ว่าตัวแปร phone หนึ่งเป็น tphone create ก็คือประกาศไว้ด้านบน ประกาศตัวแปรไว้ด้านบนเนี่ยนะครับว่า phone หนึ่งเป็น t-phone on create มาก็นี่ phone หนึ่งเท่ากับ t phone หนึ่ง create แล้วก็กำหนดอีเวนต์ต่างๆว่าให้ทำอะไร พอ power on นะก็ไปดู power on ก็นี่ครับเขียน status ว่าแบตเตอรี่ขนาดเล็กกลางใหญ่ แล้วแต่ที่กำหนดเป็น property ไว้ว่ากำหนดไว้ว่าแบตเตอรี่นั้นมีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยนสีของ panel ตรงนี้เป็นสีเขียว ปุ่ม power ก็เป็น enable เป็น false ซะ พอโทรออกก็เขียนให้ไปสั่งให้โทรศัพท์ phone ออกนะ phone out ตอนรับสายก็ให้ phone in นะ ตรงเนี้ยพอไปดูเนี่ย มีการเช็ค state ว่าสายว่างไหม ถ้าสายว่างก็รับสายได้ ถ้าสายไม่ว่างก็บอกว่ากำลังคุยอยู่ แล้วก็เช็คสถานะว่าตอนที่โทรออก มีอีเวนต์โทรออกเนี่ยกำหนดไว้ไหม ตรงนี้เนี่ยถ้าโทรออกก็มีกำหนดไว้ให้เขียนสถานะนะว่าโทรออก ก็คือสถานะมันเปลี่ยนตาม อันนี้จะเป็นความสามารถพื้นฐานของ phone หนึ่ง พอ phone สองใน Inherit มาเนี่ยมันจะได้ Copy มาเลย อย่างแรกคือหน้าตาถ้าเราไม่เปลี่ยนมันจะได้มาด้วยนะอันนี้เรามาเปลี่ยนแคปชั่นตรงนี้จาก Hello Moto มาเป็น Moto วี สอง พอ on นะครับนี่ขนาดแบตเตอรี่เนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นกลาง ใน unit phone สอง เขียนสั้นๆแค่นี้ก็ได้มาทั้งตัวแล้ว คราวนี้มีการมาเปลี่ยนแปลงตรง on create บอกว่า overwrite หน่อยนะแทนที่ แทนที่จะก็คือมาดูตรงนี้เลย แทนที่จะไปดูตรงนู้นใช่ไหมมาดูตรงนี้ว่าจะทำยังไงตอน create on create บอกว่า inherit นะทำแบบที่ต้นแบบเขาทำนะก็ไปดู on create ต้นแบบทำอะไร on create นี่ทำแบบนี้ อันนี้ไม่มีนี่ลบออกได้ บอก status text ว่าสายว่าง แล้วก็ phone state เป็นสายว่าง แบตเตอรี่ใหญ่ พอ phone สองมาทำแบบที่ต้นแบบเขาทำก็คือกำหนดตามนี้คำว่า inherit ตรงนี้ก็คือทำตามนี้ ต้นแบบทำตามนี้เลยปึ๊บปึ๊บแบตเตอรี่เนี่ยตอนแรกใหญ่มานะ พอมาถึงบรรทัดนี้ปุ๊บ แบตเตอรี่เป็นขนาดกลางไปแล้ว นะครับ ก็เปลี่ยนตามนี้ Phone out มีการทับด้วยบอกว่า override หน่อย มาทำตามนี้ Phone out ทำอะไร พอตอนโทรออกเนี่ย จะเห็นว่า do on before phone out นี่ให้ทำสิ่งที่อยากให้ทำก่อนว่า มีการกำหนดไว้ไหมว่า ก่อนจะโทรออกทำอะไร โทรออกแล้วทำอะไร นะครับ อันนี้คือการ polymorphism นะต่อยอด method ของต้นแบบ phone out มา before phone out ทำอะไรไหม แล้วก็ไปทำตามที่ต้นแบบเขาทำ แล้วกลับมา after phone out ทำตามแบบของเราอีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็จะมีการเขียน event เพิ่มเข้าไปนะ on before phone out แล้วก็ on after phone out ก็จะมาเข้าเคสกับตรงนี้ นะเคสตรงนี้เลย ต่อยอดกัน do on before phone out เนี่ยก็จะเขียนไว้ว่า status text เนี่ย เปลี่ยนเป็น before จะโทรออกนะ แล้วก็ไปดู event ไว้ว่าเขียนอะไรไว้ไหม ก็ทำตาม event พอ after phone out กดโทรออกก็มาดูว่า สถานะเนี่ย state เนี่ยเป็น phone out ไหม ถ้าถ้าเป็น phone out เนี่ยก็แสดงว่าโทรสำเร็จ ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าโทรออกไม่สำเร็จ แล้วก็ไปทำตามที่ event ของ developer กำหนดไว้ กลับมาที่ฟอร์มหลักนะฮะก็เขียนไว้ตรงนี้ คือเบื้องต้นเนี่ย มันก๊อปของ phone หนึ่งมาอยู่แล้วนะ phone สองอะ ส่วนอีเวนต์เสริมมา ก็คือมี สอง อันที่เขียนเพิ่ม พอเข้าไปดูก็คือบอกสถานะว่า phone สองอยู่ในสถานะอะไร มาดู มือถือจำลองต่อนะครับ ถ้าโทรออก นี่ก็จะเกิดเห็นไหมว่า จะโทรออก แล้วกำลังโทรออก แล้วก็ after โทรออกนะ อันนี้คือโทรออกสำเร็จด้วย ก็คือเป็นการนำเสนอให้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งว่า จาก T-phone นะคลาสต้นแบบเนี่ย ถ้า T-phone สอง มา inherit ไป T-phone สอง เท่ากับ class T-phone มันจะได้ทั้งตัวไปเลย ได้ทุกอย่างไปเท่ากับ T-phone แล้วสามารถไปต่อยอดได้ inherit ได้ทับได้ เสริมจาก ที่ตัวตัวต้นแบบมีปรับเปลี่ยนได้ด้วย นี่คือคุณสมบัติทุกอย่างตาม โอ โอ พี หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะ ทำให้ผู้ศึกษา Delphi นะครับ เกี่ยวกับ โอ โอ พี เข้าใจในเรื่อง โอ โอ พี มากขึ้นนะครับ